Southern Media สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่วงสาระน่ารู้ เรื่องประเพณีถือศีลกินผักของชาวพี่น้องภูเก็ต และวันนี้จูก็พามาพบกับคุณทิศดานะคะเป็นรองประธานของศาลเจ้ากะทู้นี่เองค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จะสอบถามเรื่องประวัติความเป็นมาของศาลเจ้ากะทู้ค่ะ
สำหรับประวัติความเป็นมาของศาลเจ้ากะทู้นี่นะครับ ก็มีมาประมาณ200กว่าปีมาแล้ว นะครับ
อืมค่ะ
ก็สมัยก่อนเนี่ยกระทู้เนี่ย
ยาวนานเลยทีเดียว
อุดมไปด้วยแร่ดีบุก นะมีการทำดีบุกเป็นร่ำเป็นสัน และเราก็ได้ทำธุรกิจการค้าขายกับชาวต่างชาติ เช่นฮอลันดาโปรตุเกสอังกฤษอะไรเหล่านี้เป็นต้น ขณะเดียวกันนี้มีชาวจีนมากมายได้หลั่งไหลมาที่กระทู้มาทำเหมืองแร่ นะเพราะก็มาเป็นกรรมกรบ้าง มาเป็น คนงานในเมืองและทำงานต่างๆในเมือง และขณะเดียวกันนั้นก็มีพวกงิ้วก็ได้ตามมาแสดงที่กระทู้ด้วย นะงิ้วแสดงที่กระทู้แสดงได้นานเพราะว่า กรรมกรกับชาวเมืองจีนนะมีเงินมากมายที่จะสนับสนุนงิ้วงิ้วก็เล่นจนเพลิน จากนั้นเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยกันขึ้น แล้วเขาก็นึกได้ว่านี่ถึงประเพณีกินผักของเขาแล้วแต่เขายังไม่ได้ประกอบพิธีกินผัก ครั้นเขาจะกลับไปก็คงไม่ทันเพราะระยะเวลา ระยะทางมันไกลเกิน เขาจึงตัดสินใจประกอบพิธีกินผักอย่างง่ายๆบนโรงงิ้ว หลังจากประกอบพิธีกินผักอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวกระทู้และพวกงิ้วก็ได้หายไป สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่ ชุมชนชาวจีนที่กระทู้แห่งนี้ ก่อนที่งิ้วจะกลับไปเมืองจีน เขาก็ได้สอนวิธีประกอบพิธีกินผักง่ายๆให้แก่ชุมชนกระทู้พร้อมกับ ให้รูปพระกิมซินเหล่าเอี่ยไว้ประกอบพิธีกินผัก แล้วเขาก็จากไป ชาวกระทู้ก็ได้ประกอบพิธีกินผัก อย่างสม่ำเสมอในเดือน9ขึ้น1ค่ำถึง9ค่ำจนกระทั่งชาวจีนคนหนึ่งเห็นประกอบพิธีกินผักของชาวกระทู้นั้นยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์เขาบอกว่าจะถูกต้องสมบูรณ์นั้นจะต้องมีผงธูปศักดิ์สิทธิ์ ธูปศักดิ์สิทธิ์และตำราพิธีต่างๆจากเมืองจีน ต้นฉบับดั้งเดิมของประเพณีกินผักจึงจะสมบูรณ์เขายินดีที่จะไปอัญเชิญธูปศักดิ์สิทธิ์ ของธูปศักดิ์สิทธิ์และนำพิธีการตำราพิธีประกอบกินผักมาให้แต่เขาไม่มีตังค์ที่จะเดินทางไป ผู้นำชุมชนในสมัยนั้นนะเขาก็ได้เรียรายเงินนะเรียรายเงิน
ช่วยสนับสนุนกัน
ช่วยสนับสนุนกันชาวจีนนั้นก็หายไปประมาณ 2-3 ปี ชาวกระทู้ก็คิดว่า คงจะถูกเชือดเงินไปแล้ว
โอ้ค่ะ
ก็คงประกอบพิธีกินผัก
ต่อไป
ต่อไปและในคืนวันที่7นั่นเองนะคนจีนที่ไปเมืองจีนนะเขาก็กลับมาก็แจ้งข่าวมาว่าของที่ไปรับที่เมืองจีน เช่นผงธูปศักดิ์สิทธิ์ธูปศักดิ์สิทธิ์และตำราที่ประกอบพิธีที่สมบูรณ์แบบ
ถือว่าเป็น
มาถึงแล้วที่บางเหนียวที่ท่าเรือบางเหนียวนะก็ ชาวกะทู้ดีใจก็ได้ไปรับ ธูปผงธูปศักดิ์สิทธิ์และตำราพิธีจึงมาประกอบพิธีกรรมที่ถูกต้อง แก่ศาลเจ้ากะทู้ตั้งแต่นั้นจนบัดนี้นะครับผม
โอ้ดีเลยนะคะแล้วข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติในการถือศีลกินผักนี้มีอะไรกันบ้างคะ
ในการถือศีลกินผักนะครับก็มีการ คือมีข้อห้ามมีข้อปฏิบัติที่ติดต่อกันมาก็คือหนึ่งผู้ที่ประกอบถือพิธีกินผักหรือผู้เข้าร่วมพิธีถือศีลกินผักนะ ก็หนึ่งจะต้องชำระร่างกายให้สะอาด แล้วก็เสื้อผ้า ที่บ้านข้าวของเครื่องใช้ทำความสะอาดหมด ศาลเจ้าทำความสะอาดหมด นอกจากนั้นแล้วก็ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะไม่ฆ่าสัตว์และไม่กินเนื้อสัตว์ นะผู้ที่อยู่ในระหว่างไว้ทุกข์ ก็ไม่มาร่วมพิธีกรรม แล้วก็ห้ามมีเพศสัมพันธ์ในช่วงเราประเพณีกินผักใครที่มีประจำเดือนหรือคนท้องก็จะไม่มาร่วมประเพณีกินผักนี่คือเป็นข้อห้ามเบื้องต้นนะครับ
จะได้สะอาดไปเลย
คือจะได้ชำระร่างกายให้สะอาดทั้งร่างกายและก็จิตใจ
แล้วถือศีลกินผักนี้เพื่ออะไรคะ
การถือศีลกินผักเนี่ยเป็นประเพณีที่ปฏิบัติติดต่อกันมาจากปู่ย่าตายายที่สั่งสอนกันมาเพื่อชำระร่างกายให้สะอาด เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์แล้วก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม นะมีสมาธิ นั้นเข้าจุดใหญ่ใจความใหญ่ของการกินผักก็คือมีสมาธิ ปฏิบัติธรรม นะแล้วอื่นๆก็
ตามมา
สบายตามกันมาครับ
ความหมายของการถือศีลกินผักนี้คืออะไรคะ
ความหมายของการถือศีลกินผักเนี่ยหมายถึงว่า ในถือศีลกินผักบ้านเราแต่ก่อนนะเขาเรียกว่าเจี๊ยฉาย นะเจี๊ยแปลว่ากิน ฉายแปลว่าผัก เจี๊ยฉายแปลว่ากินผักแต่ปัจจุบันเขาเรียกถือศีลกินเจกันแต่ชาวกะทู้เรียกว่าเจี๊ยฉายก็คือ ความหมายก็คือ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำตัวให้สะอาดแล้วก็มาร่วมประกอบพิธีถือศีลกินผักกันที่ศาลเจ้านะครับ
การถือศีลกินผักมีคุณค่าทางมรดกและภูมิปัญญาวัฒนธรรมอย่างไรบ้างคะ
การถือศีลกินผักเนี่ยมีคุณค่าทางมรดกวัฒนธรรมมากมายโดยเฉพาะหนึ่งด้านจิตใจ นะคนถือศีลกินผักเนี่ยจิตใจมีความสุขเพราะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะได้พบเพื่อน นะจิตใจสบาย นะจิตใจมีความสุขนอกจากนั้นคุณค่าด้านสังคม เพราะเห็นว่าประเพณีกินผักเนี่ย ลูกหลานที่อยู่ไกลๆ พอถึงประเพณีกินผักนี่ก็กลับมาบ้านนะต้องลางานมาบ้านมาพบญาติพบพี่พบน้องพบเพื่อน และในประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยก็จะมารวมตัวกันที่ศาลเจ้า มาทำกิจกรรมร่วมกันมาทำงานร่วมกันมาช่วยเหลือร่วมกันเนี่ยทำให้สังคมเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขสังคม สดชื่นแล้วก็สังคมเนี่ย
มีความสามารถ
มีความสามัคคีกลมเกลียวกันนอกจากนั้นแล้วก็เห็นว่าประเพณีถือศีลกินผักนี้เราจะมีคุณค่าทางด้านภาษาถิ่น
ค่ะ อืม
เพราะในการประกอบกิจกรรมต่างๆประกอบพิธีกรรมต่างๆเราจะใช้ภาษาถิ่นในการสื่อสารกับองค์เทพ
ค่ะ
ทั้งการที่มีประเพณีกินผักทุกปีจะช่วยให้การสืบสานอนุรักษ์ ภาษาถิ่นให้คงอยู่ต่อไป เพราะว่า ภาษาถิ่นสูญหายคือความตายของวัฒนธรรม
ใช่
เพราะว่าในการ ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะในการประกอบพิธีกรรมต่างๆในการถือศีลกินผักจำเป็นต้องใช้ภาษาฮกเกี้ยน ในการถือหรือการพูดคุยกันการสั่งงานขององค์พระหรือการประสานงานอาจจะต้องใช้ภาษาถิ่นกัน นอกจากนั้นคุณค่าด้านสุขภาพนี่แน่นอนเลย นะเพราะว่าร่างกายเนี่ยรับประทานพืชผักผลไม้ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายทำให้สุขภาพแข็งแรงหน้าตาสดชื่นนะครับสุขภาพดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับนอกจากนั้นคุณค่าด้านศีลธรรมเราจะเห็นได้ว่า ในการถือศีลกินผักนี้เราจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทะเลาะกันไม่วิวาทกันในงานถือศีลกินผักเนี่ย พบพี่พบน้องไหว้กันทักทายคุยปรึกษาหารือไถ่ถามอย่างมีความสุขนะ แล้วก็มีสัมมาคารวะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่ถือว่าเป็นคุณค่าด้านศีลธรรมถือว่าเป็นคุณค่าเยอะทีเดียวนะครับ
ใช่เลยค่ะได้ครบเลยค่ะแล้วชุมชนมีบทบาทต่อการถือศีลกินผักอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนมากมายเลยเพราะว่าประเพณีอยู่ได้เพราะชุมชนเลยแล้วเห็นว่าชุมชนเนี่ยหนึ่ง ชุมชนนี้จะมากันเลยอย่างกระทู้เนี่ย หรือตามที่ ศาลเจ้าอื่นก็แล้วแต่นะชุมชนนี้จะมาร่วมแรงร่วมใจกัน มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างศาลเจ้ากระทู้เนี่ยเรามี19ชุมชนแต่ละชุมชนจะแบ่งงานกันมาเลยว่า3ชุมชนนั้นมาช่วยวันนั้น3ชุมชนนั้นมาช่วยวันนี้3ชุมชนนั้นมาช่วยกันวันนั้นวันนี้นอกจากชุมชนที่จะมาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ
ค่ะ
มาช่วยงานศาลเจ้าในตลอดงานเทศกาลแล้วหน่วยงานเทศกาลหน่วยงานองค์กรเอกชนหน่วยงานของรัฐต่างๆก็จัดบุคลากรมาช่วยเหลือทั้งด้านกำลังทรัพย์กำลังเงินและมาร่วมพิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทบาทของชุมชนที่มีมาร่วมกิจกรรมในประเพณีกินผัก ครับ
แล้วคาดว่าชุมชนหน่วยงานท้องถิ่นกระทรวงวัฒนธรรมควรมีมาตรการส่งเสริมประเพณีถือศีลกินผักอย่างไรต่อไปบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าถ้าเราขาดการอบรมสนับสนุน สืบสานต่อยอด ก็รับรองว่าวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของชาติไทยหรือชาติต่างๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้การอบรมสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ วัฒนธรรมต่างๆนั้นก็ย่อมที่จะสูญหายไปอยากจะเสนอเนี่ยว่าควรจะมีการทำวิจัย นักวิจัยว่าประเพณีกินผักเนี่ย หรือประเพณีอื่นๆเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะมีประโยชน์ด้านไหน มีจุดประสงค์อย่างไรดีหรือไม่อย่างไรอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งถือว่าการวิจัย ที่มีขั้นตอนที่ถูกต้องนั้นย่อมก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมด้วยนอกจากศึกษาวิจัยแล้วก็ควรจะมีการอนุรักษ์ฟื้นฟู
โอ้ดีทีเดียวเลยค่ะข้อนี้
นะฮะ การอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานนะอาจจะต้องมีการ รวบรวมเก็บข้อมูล หรืออาจจะมีการอบรมมัคคุเทศก์น้อยให้ความรู้
ค่ะ
หรือเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนในชั้นเรียน ในระดับมัธยมประถมเพื่อศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นนอกจากนั้นแล้วรัฐควรจะมีงบประมาณหรือกระทรวงวัฒนธรรมควรจะมีงบประมาณในการ รวบรวมค้นคว้าศึกษาวิจัยแล้วก็รวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับประเพณีต่างๆเนี่ยมาให้ความรู้มาบันทึกมาเก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานไว้ต่อไปในอนาคตนอกจากนั้นแล้วก็ควรจะมีการนำ การวิจัยหรือเยี่ยมเยียนหรือศึกษาข้อมูลต่างๆระหว่างศาลเจ้าระหว่างจังหวัดหรืออาจจะเผยแพร่ไประดับ ประเทศหรือระดับโลกไปเลย
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะ สิ่งของเหล่านี้จะได้สืบสานอนุรักษ์สืบสานต่อไปครับ
แล้วประเพณีถือศีลกินผักเนี้ยค่ะได้รับมรดกของ วัฒนธรรมทางชาติเมื่อไหร่คะ
ประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยฮะได้รับขึ้นเป็นมรดกวัฒนธรรมของชาติเมื่อปี 2561 นะครับ ซึ่งลงในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 135 หน้าที่ 3 ลงวันที่ 27 มิถุนายน 2561 ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดภูเก็ตที่ประเพณีกินศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตเราได้รับ บันทึก และก็ได้รับยกย่องเป็นวัฒนธรรมของชาตินะครับ
ของชาติ ค่ะเป็นที่ภูมิใจของชาวพี่น้องภูเก็ตและก็ของชาติเราด้วยนะคะแล้วก็อยากจะสอบถามค่ะเพิ่มเติมเริ่มการถือศีลกินผัก2566นี้เริ่มวันที่เท่าไหร่และสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่คะ
ประเพณีถือศีลกินผักของ จังหวัดภูเก็ตนะซึ่งแต่ละศาลเจ้าอาจจะไม่เหลื่อมล้ำกันบ้างแต่สำหรับศาลเจ้ากะทู้เนี่ยนะครับเขาก็
ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มจริงๆก็ขึ้นเสาโกเต็งวันที่14แล้วเริ่ม15ถึง23ตุลาแต่จริงๆแล้วเราเริ่มมาก่อนนั้นแล้วก่อนล่วงหน้าเพราะมีการตระเตรียมมีการล้างสถานที่มีล้างน้ำมีการทำความสะอาดมีการผูกธงมีการอะไรผูกธูปผูกเทียนมัดธูปมัดเทียนทำความสะอาดเตรียมพร้อมล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้วนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะฝากอะไรถึงชาวภูเก็ตหรือว่าพี่น้องอื่นๆที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดที่อยากจะมาถือศีลกินผักที่ภูเก็ตและศาลเจ้ากะทู้นี้คะ
ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวภูเก็ตและเข้าชาวต่างจังหวัดชาวต่างชาตินะครับยินดีต้อนรับมาร่วมพิธีร่วมถือศีลกินผักที่ศาลเจ้ากะทู้หรือศาลเจ้าอื่นๆได้ตามวันและเวลาคือในช่วงเดือนตุลานี้นะครับท่านและก็ขอเรียนเชิญนะครับอีก2ปีศาลเจ้ากะทู้ครบ200ปี นะครบ200ปีถือว่า เป็นวัฒนธรรมที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง จนครบ200ปีระยะนานพอสมควรฉะนั้นศาลเจ้ากะทู้จะมีการจัดเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ร่วมกับหน่วยงานของรัฐเอกชน และก็หน่วยงานต่างๆซึ่งจะจัดให้ยิ่งใหญ่มโหฬารให้สมกับศักดิ์ศรีที่เป็นมรดกของชาติไทยครับขอเรียนเชิญพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
แล้วก็เราค่อยมาพบกันใหม่นะคะกับช่วงสาระน่ารู้กับ Southern Media ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ